เรื่องสั้นสยองขวัญโรงแรมผี ผมมีเพื่อนที่ทำงานเป็นช่างไฟฟ้าในโรงแรมแห่งหนึ่ง แม้เขาจะทำงานที่นั่นได้ไม่นานก็เถอะ เพื่อนชื่อป๊อตมันเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นระหว่างที่ทำงานอยู่ที่นั่น เรื่องเกิดขึ้นช่วงฤดูท่องเที่ยวในประเทศไทย ช่วงนั้นป๊อตหางานทำพอดีเขาได้ไปสมัครงานที่โรงแรมแห่งนั้นวันแรกการสมัครงานป๊อตได้แต่งตัวเรียบร้อยเดินถือแฟ้มเอกสารเข้าไปในโรงแรมโออาเขาเดินผ่านกลุ่มนักท่องเที่ยวคนจีนประมาณสิบกว่าคนที่มาออกันอยู่บริเวณหน้าล็อบบี้สายตาของเขาก้มหน้ามองต่ำเดินสำรวมตรงไปที่ค่าเตประชาสัมพันธ์ ระหว่างทางจึงสังเกตเห็นเด็กหญิงประมาณ สามถึงสี่ ขวบสวมชุดกระโปรงสีขาวถือตุ๊กตาหมีสีแดงโดยถูกมารดากำลังจูงมืออยู่ เหมือนเด็กหญิงจะมองตามเขาตลอด แต่ป๊อตก็ทำเป็นไม่สนใจตามมารยาทแบบพนักงานเขาเดินก้มหน้าผ่านเหล่าลูกค้าที่ล็อบบี้จนไปถึง เคาน์เตอร์มีพนักงานผู้หญิงสาวสวยสองคนรวบผมสวมเครื่องแบบสีดำขอบปกสีเหลืองทองเหมือนป้ายชื่อหน้าตาผิวพรรณดีทั้งคู่ คนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมกำลังพูดคุยกับลูกค้าที่ดูเป็นไกด์ทัวร์คนไทยใส่ชุดกระโปรงยาวสีขาวสวมหมวกลูกไม้ปีกกว้างสีครีมเขาจึงเดินไปหาคนที่ยืนก้มหน้าราวกับกำลังจดทำอะไรอยู่ที่กลางโต๊ะซึ่งมีชื่อว่าสุดาเขาอ่านป้ายชื่อก่อนละขึ้นถามดึงความสนใจของเธอ เออ ขอโทษนะครับคือผมมาสมัครงานครับ ป๊อตพูดอย่างเบาเพื่ออไม่ให้รบกวนการสนทนาของพนักงานต้อนรับอีกคนกับลูกค้า ซึ่งป๊อตคอยแอบชำเลืองดูเป็นระยะราวกับจะสนใจเธอในขณะที่เขายืนส่งเอกสารส่วนตัวให้สุดารับไปพิจารณา พอดีมีตำช่างไฟว่างอยู่ไม่ทราบว่าสนใจตำแหน่งนี้ไหมคะ สุดาละสายตาขึ้นจากเอกสารกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ครับผมสนใจครับ ป๊อตรีบตอบด้วยความกระตือรือร้นแล้วสุดาก็ละสายตาลงไปจัดการเคาะเอกสารแล้วเย็บมุมกระดาษของป๊อตกล่าวขึ้นต่อ แต่ที่นี่ระบบงานอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ฉันว่าคุณไปทดลองทำดูก่อนดีกว่า ถ้าทำได้ก็เริ่มงานได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบทางโรงแรมจะคิดค่าจ้างให้ตามจริงค่ะ ครับผมทำได้ครับ ป๊อตตอบแบบยืนยันมั่นใจด้วยความกระตือรือร้น เมื่อสุดาได้ฟังดังนั้นจึงหันละไปยกหูโทรศัพท์ติดต่อให้หัวหน้าช่างไฟมารับป๊อต ระหว่างรอนอกจากประชาสัมพันธ์อีกคนแล้ว ป๊อตก็หันไปเห็นเด็กหญิงคนเดิมกำลังมองมาทางเขา ป๊อตจึงอมยิ้มให้แบบไม่ได้สนใจอะไรมาก จนหัวหน้าช่างไฟออกมารับป๊อตให้ตามเข้าไปข้างใน เขาพาป๊อตเดินเข้ามาในห้องพักของช่างไฟ ที่มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างและพวกอะไหล่สายไฟหลอดไฟชนิดต่างๆบนชั้นวาง และที่มุมห้องมีช่างไฟอีกคนนอนอยู่บนเปลพับแบบหลับตาย ป๊อตถึงกับสะดุ้งตกใจเมื่อลากสายตาไปเห็น แล้วจึงละไปฟังคนที่พาเขาเข้ามา ผมเป็นหัวหน้าช่างไฟที่นี่เออ แล้วคุณเคยทำงานที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า ชายตัวล้ำไม่สูงมากกล่าวขึ้นประโยคแรกหลังจากพาป๊อตเข้ามาถึง เออผมเพิ่งเรียนจบมายังไม่เคยทำงานที่ไหนเลยครับ ป๊อตตอบอย่างเกรงใจสุภาพแล้วการสนทนาก็ถูกขัดเมื่อช่างไฟที่มุมห้องลุกตื่นเดินฝ่าพวกเขาออกไปด้วยความงัวเงีย อ้าวจะกลับแล้วหรอฤทธิ์หัวหน้าร้องถามตามหลังฤทธิ์ที่กำลังเดินหาวออกไป กลับแล้วครับเดี๋ยวไปนอนที่บ้านต่อฤทธิ์ตอบขณะเดินออกจากห้องพัก คือไอฤทธิ์มันอยู่กับกลางคืนน่ะ เราหามุมนอนเอาที่นี้ก็ได้ไม่ต้องกลับบ้าน มีห้องอาบน้ำให้ถ้าแขกน้อยๆเราบอกแม่บ้านให้เปิดห้องว่างเข้าไปนอนก็ได้ พี่มีแฟนเป็นแม่บ้านอยู่คนหนึ่ง อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ปอตอบอย่างเกไร่งอใจ เออจริงสิเดี๋ยวจะมีทัวร์คนจีนเข้ามาพักชุดใหญ่ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปช่วยแม่บ้านจัดห้อง คุณแบกบันไดกับกล่องเครื่องมือตามผมขึ้นไปนะ ว่าแล้วหัวหน้าก็เดินไปหยิบโอบหลอดไฟชนิดต่างๆจำนวนหนึ่ง แล้วบอกให้ป๊อตหยิบบันไดกับกล่องเครื่องมือตรงนั้นตามไป ป๊อตรู้สึกงงๆในประโยคคำสั่งหัวหน้าเรื่องบทบาทหน้าที่เล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ได้พูดขัดอะไร เมื่อโดยสารลิฟต์พนักงานขึ้นมาที่ทางเดินห้องพักชั้นสามหัวหน้าก็เขาไปทักทายแม่บ้านแฟนสาวด้วยความสนิทสนม ผมพาช่างไฟคนใหม่เข้ามาทำงานทำถึงไหนแล้วล่ะ ดีเลยพี่คนเยอะๆช่วยกันทำฉันคนเดียวทำเหนื่อยจะตายแล้วเนี่ย คนยิ่งกลัวกลัวอยู่ด้วย แม่บ้านกล่าวบ่นท้อเธอพูดประโยคหลังอย่างหวาดระแวงบางอย่างรอบๆตัวทำให้หัวหน้าช่างไฟต้องเข้าไปพยายามห้ามเธอไม่ให้พูด เหมือนกลัวป๊อตหรือใครจะได้ยิน เบาๆสิเธอ ยังมีลูกค้าพักอยู่ห้องหนึ่งนะ แล้วหัวหน้าช่างกับแม่บ้านก็มาสอนงานป๊อตให้ทำความสะอาดทั้งใช้เครื่องมืออุปกรณ์ประเภทน้ำยาทำความสะอาด จนไปถึงจัดเตียงดึงผ้าปรูป๊อตใช้เวลาสักพักก็เริ่มทำได้ ทั้งสามช่วยกันจัดเก็บห้องในชั้นสามนับสิบห้อง โดยมีหัวหน้าคอยเข้ามาดูเป็นระยะ แต่ตอนป๊อตเปิดประตูเข้าไปทำความสะอาดห้องหนึ่ง ตอนแสงข้างนอกลอดเข้าไปในห้องที่มืดสลัว เขาได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนเป็นเงาดำอยู่ที่บริเวณหน้าต่าง ราวกับนางยืนกอดอกอยู่แล้วหันควับมามอง แต่พอเขาถลึงตามองอีกครั้งตอนแสงไฟทางเดินส่องทาบเข้าไประเรื่อ ก็พบเพียงผ้าม่านสีทึบที่มีแสงสลัวบังแสงประตูกระจกอยู่เท่านั้น ป๊อตจึงถอนหายใจด้วยความโลงอก แล้วค่อยๆคลำหาเปิดสวิตช์ไฟป๊อตค่อยๆเดินลากเครื่องดูดฝุ่นเข้าไปข้างใน ป๊อตรู้สึกเหมือนนะว่าบางครั้งหางตาจะมองเห็นผู้หญิงชุดดำผิวขาวซีด แอบยืนจ้องมองเขาอยู่แต่ป๊อตก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไร เขายังคงทำหน้าที่ต่อไปแบบกล้ากล้ากลัวกลัวเขารู้สึกโลงอใจเมื่อหันไปทำความสะอาดจุดที่คิดว่ามีผู้หญิงยืนดูอยู่แล้วไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร เขาเริ่มคลายความวิตกจริตลงเมื่อพบว่าในห้องนั้นว่างเปล่า จนเขาสอดปลายหัวเครื่องดูดฝุ่นเข้าไปใต้ตู้ แล้วรู้สึกเหมือนติดอะไรสักอย่างจึงลองก้มลงไปดูแล้วพบกับใบหน้าผู้หญิงแสยะยิ้มให้เขาด้วยดวงตาสีขาวไม่มีตาดำ ราวกับว่าเธอเข้าไปแอบอยู่ใต้ตู้นั้น เฮ้ย ป๊อตร้องตกใจพองานหลังแต่พอเขาถลึงตามองอีกครั้งก็ไม่เห็นอะไรใต้ตู้นั้นเห็นแค่พื้นผนังสีขาวขอบกำแพงสีดำในความมืดสลัวเท่านั้น ไอ้บ้าเอ้ยตาฝาดนี้เองป๊อตพูดขึ้นอย่างโลงอใจว่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นปาดเหงื่อทำความสะอาดต่อโดยที่เขาไม่กล้ามองอะไรมากโดยเฉพาะกระจกที่เขาเหมือนเห็นแอร์พรมพรมว่ามีผู้หญิงชุดดำยืนอยู่เพราะแบบนั้นสบายใจเขามากกว่า ช่วยด้วย เสียงหญิงสาวปริศนาดังแว่วเย็นเยือกเนิบช้าออกมาจากห้องสามร้อยสิบสามตามหลังป๊อตที่เดินหิ้วอุปกรณ์พ้นระยะห้องออกมาทำให้ป๊อตหยุดเสียวสันหลังแวบ ปัง เสียงปิดประตูห้องสามร้อยสิบสามท้องสุดท้ายยิ่งทำให้ป๊อตสะดุ้งเฮือกแล้วเขาก็รู้สึกผ่อนคลายเมื่อหันไปเห็นหัวหน้าช่างไฟเดินออกมาจากห้องข้างๆเออเลิกงานได้แล้วละเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณมาเข้ากะกลางคืนอยู่กับไอริสมันนะทำงานกลางคืนได้นะ ได้ครับ ป๊อตยิ้มกล่าวทั้งน้ำตาที่แทบจะเล็ดออกมาเมื่อครู่ แล้วขณะที่ป๊อตเดินกลับไปด้วยรอยยิ้มเดิม เขาก็ต้องหยุดหันกลับไปฟังคำสั่งหัวหน้าอีกครั้ง พรุ่งนี้พวกคุณขึ้นไปตรวจดูระบบไฟชั้นสี่นะ แอร์แล้วก็ช่วยกันเตรียมห้องเผื่อเอาไว้ เพราะชั้นสามนี้ก็น่าจะเต็มแล้วล่ะ จากนั้นป๊อตก็มาเริ่มงานวันที่สองในกลางคืน พอเข้ามาในห้องพักของช่างไฟก็ต้องสะดุ้งกับช่างเล็กที่นอนอยู่บนเปลพับจุดเดิม เมื่อถึงเวลาเริ่มงานก็มีเสียงโทรศัพท์บนโต๊ะทำงานของหัวหน้าดังขึ้น ป๊อตจึงไปรับสายพบว่าสุดาจากประชาสัมพันธ์โทรเข้ามา เดี๋ยวลูกค้าห้องสามร้อยหนึ่งจะเช็คเอาท์ออกไปแล้ววนะ ช่วยเข้าไปตรวจห้องให้ด้วยล่ะ ดะ ได้ครับ ป๊อตตอบรับด้วยความตื่นตัว พอวางสายเขาก็เตรียมเครื่องมือแบกบันไดพับจะขึ้นไปทำงาน แต่ยังเห็นฤทธิ์นอนอยู่จึงพูดขึ้นลอยๆเผื่อเขาตื่นแล้วและฟังอยู่ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ห้องสามร้อยหนึ่งแล้วหัวหน้าสั่งให้พวกเราขึ้นไปทำงานที่ชั้นสี่ด้วย เมื่อป๊อตกดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสามก็มีลูกค้าผู้ชายยืนรออยู่หน้าลิฟต์เขารีบเอาบันไดออกไปวางลูกค้ากดลิฟต์รอให้เขาจึงช่วยชายคนนั้นหิ้วสัมภาระเข้าไปในลิฟต์ตอบแทน ชายคนนั้นให้ทิปเป็นสินน้ำใจเล็กน้อย ป๊อตรับมันและรีบกล่าวขอบคุณด้วยความยินดี เขารู้สึกดีใจมากที่ได้เงินแบงค์นั้นก่อนเก็บเข้ากระเป๋าเสื้ออย่างภาคภูมิใจ พอเขาแบกอุปกรณ์มาถึงทางเดินชั้นสาม ก็ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตของล้อฝืดๆดังแว่ว ขาของเขาก็เริ่มสั่นเมื่อนึกถึงห้องสุดท้ายเมื่อวาน แต่แล้วป๊อตก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อพบแม่บ้านหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่หลังรถเข็นที่เก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาด คล้ายกับว่านางเพิ่งเข็นรถมาถึงหน้าห้องแรกหมายเลขสามศูนย์หนึ่ง ดีเลยป้าผอมจะได้ขึ้นไปทำชั้นสี่ต่อฝากป้าทำห้องสามร้อยหนึ่งด้วยแล้วกัน ป๊อตกล่าวขึ้นด้วยความดีใจแต่ป้าแม่บ้านไม่ตอบสนองอะไรนางเอาแต่ยืนก้มหน้าก้มตาป๊อตจึงเดินแบกอุปกรณ์กลับไป เมื่อป๊อตขึ้นมาถึงชั้นสี่เขาก็พบหลอดไฟทางเดินดวงหนึ่งกำลังกระพริบติดติดดับดับอยู่ เขาจึงกางบันไดพับหยิบหลอดไฟแบบเดียวกันปีนขึ้นไปจะเปลี่ยนแต่ด้วยขาของเขาที่ยังคงสั่นกลัวอยู่ทำให้บันไดสั่นจนเขาเกือบล้มแต่ดีที่มีมือคู่หนึ่งมาจับยึดฐานบันไดไว้ให้ ช่างฤทธิ์ ป๊อตอุทานขึ้นอย่างดีใจเมื่อเห็นเพื่ออน แต่พอเขาเปลี่ยนหลอดไฟดวงนั้นเสร็จ หัวหน้าบอกให้เราตรวจในห้องชั้นสี่ด้วย ป๊อตบอกแต่พอเขาหันลงมาก็ไม่พบฤทธิ์ยืนอยู่แล้วเขามองหาสักพัก ก็ค่อยๆลงจากบันไดแล้วว่าจะเปิดประตูห้องหนึ่งจะเข้าไปดูแต่ลูกบิดประตูล็อกอยู่ป๊อตจึงลงลิฟต์ไปขอลูกกุญแจจากสุดาที่ล็อบบี้ป๊อตลงลิฟต์มาก็ยังคงพบสุดายืนรอรับแขกกับประชาสัมพันธ์อีกคนที่กำลังคุยกับลูกค้ากลุ่มเดิมอยู่ซึ่งยังคงมีเด็กหญิงคนเดิมด้วย เออผมขอกุญแจห้องชั้นสี่หน่อยได้ไหมครับคือหัวหน้าให้ผมเข้าไป แต่สุดามีหน้าตาเศร้าๆเธอแจ้งข่าวร้ายว่าช่างฤทธิ์ประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อวานตอนกลางวันผมตกใจสุดขีดแต่พยายามเก็บอาการเอามาคืนด้วยนะสุดากล่าวหลังจากวางพวงลูกกุญแจบนเคาน์เตอร์ ป๊อตถือพวงลูกกุญแจนั้นเดินเม่อลอยขึ้นลิฟต์เขาพยายามเรียบเรียงเรื่องราวแต่แล้วไฟในลิฟต์ก็ดับทวีความตื่นกลัวให้เขายิ่งนักเขารีบลงกดปุ่มชั้นที่ลิฟต์ไปหลายปุ่ม ไม่นานลิฟต์ก็ใช้งานได้อีกครั้งพอถึงชั้นสามเขาเผลอเดินออกมาแล้วต้องตกตะลึงเมื่อพบป้าแม่บ้านค่อยๆก้มลงคลานจากรถเข็นอุปกรณ์ทำความสะอาดตะเกียดอตะกายพื้นจะไปที่ประตูห้องสามร้อยหนึ่งด้วยความเจ็บปวดทรมาน เหมือนไม่ใช่คนเมื่อเห็นดังนั้นป๊อตจึงหันหลังวิ่งกลับเข้าไปที่ลิฟต์อย่างไม่คิดชีวิตจนเกือบถูกประตูลิฟต์หนีบแต่ลิฟต์พาเขาขึ้นชั้นสี่ที่เคยกดไว้ เขารีบวิ่งออกมาพบช่างฤทธิ์ยืนจับบันไดท่าเดิม ช่างฤทธิ์หันมามองเขาด้วยดวงตาสีขาวไร้ตาดำทำให้ป๊อตต้องหันหลังวิ่งกลับเข้าไปในลิฟต์หนีตายอีกครั้ง เขารีบกดปุ่มชั้นหนึ่งย้ำๆพอลิฟต์ลงมาถึงป๊อตก็รีบวางพวงลูกกุญแจมาคืนด้วยความตื่นตระหนก ทำให้สุดาฉงนตกใจเกิดอะไรขึ้น พาผีผมเจอผี ป๊อตพยายามกล่าวอธิบายให้เบาที่สุดด้วยความตื่นตระหนกแต่มันก็ดังพอจะให้ทุกคนที่ยืนเงียบๆที่ล็อบบี้ได้ยิน แล้วพากันหันควับมามองเขาเป็นตาเดียวแต่ทุกคนยกเว้นสุดาไม่มีตาดำตอนนี้ป๊อตเพิ่งสังเกตใบหน้าทุกคนชัดๆแม้แต่เด็กหญิงถือตุ๊กตาหมีสีแดง เขียนโดยข้างแรม